กำลังสิเตรียมเบ็ดนะครับผม ว่าจะเฮ็ดเบ็ดขวด ใส่แถวๆนี้แหละครับผม นี่เบ็ด <coughs> อากาศมันนี่เป็นขมุกขมัว เป็นตะฝนนำมาอีกครับผม เหยื่อไหม้มื้อนี้เหยื่อไหม้ เหยื่อม้ามหมูแล้วก็ไขหมูพวกนี้แหละครับ ไขมันหมู เอาพิจารณาครับวันนี้นำมาแท้ละมื้อแลง คิดว่า นำจักทุ่มจักยามเท่านั้นละ ยามมื้อเช้าก็ดีไปครับ ยามนี้เห็นปลามันนั่นตื่นน้ำกัน <coughs> แต่วันนี้ก็ปลาก็ตื่นอยู่ครับ เป็นบัวบัวอยู่ ห่อนเอาครับ เหี่ยแตกสัดๆเลย การที่เอาชีวิตรอดจากโควิดได้ เราต้องอยู่ในป่า หาอยู่หากินแบบนี้ล่ะพี่น้อง เข้าตลาดก็เป็นตาย้าน ช่วงนี้เขาปิด เขาเอิ้นหยังเกาะ เคอร์ฟิวบ่ แม่นบ่พี่น้อง พระราชกำหนด บ่ให้คนออกจากเฮือนจากซาน ในป่าจั่งซี้มาผู้เดียวก็ดีคือกันครับ นี่ ผมก็สิเริ่มใส่เลยครับ ใส่แถวๆนี้ละ มองนี่ละมันดิ้นดีบัวบัว แต่ว่าบ่กินเหยื่อจักเทื่อ จักสิเอาเหยื่อหยังมาใส่ นี่ครับเหยื่อ พวกไข พวกตับ พวกม้าม ตับบ่มี มีแต่ม้าม แล้วก็สิเอิ้นเบ็ดหยังพี่น้อง เอิ้นเบ็ดขวดก็แล้วกันเนาะพี่น้อง เอิ้นเบ็ดขวดก็แล้วกัน เรียบร้อยครับพี่น้อง หนึ่งขวด ใส่แถวๆนี้ละ <coughs> กลยุทธ์ใหม่พี่น้อง นี่ ซีน ซีนแล้วก็ดอกบัวบัดทีนี้ เป็นไดพี่น้อง ความคิดอันสุดยอดของผม พูดแล้ว <laughs> มันบ่ค่อยกินเหยื่อไหมครับพี่น้อง มันเห็นสิ่งแปลกปลอมมันอาจจะบ่ค่อยกินนะ ผมก็เลยลองอันนี้เบิ่ง นี่ล่ะกลยุทธ์ นี่ เป็นไดพี่น้อง ความคิดอันสุดยอด ให้มันคือจั่งธรรมชาติมันเนาะ เทิงๆมันครับเป็นดอกบัว นี่ แล้วก็สิไปปล่อยนี่เด้อบัดทีนี้ พุ่นเห็นบ่ครับปลา มันบ่กินเหยื่อเด้ครับปลานี่ จักจั่งใด นี่บัดทีนี้กลยุทธ์ของผม ชึบ ชึบ ปล่อยลงนี่เลยบัดทีนี้ ปึ๊บ ไปบัดทีนี้พี่น้อง ให้มันลอยไป จั่งซี้เป็นจั่งใดครับ คือบ่ครับ เอา เบ็ดใบบัว เบ็ดขวดผม สิคือบ่ทนละ พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ พุ่นอีกอันหนึ่งลอยไปพุ่นใกล้กลางแล้วพุ่น แต่ผมบ่ได้เฮ็ดอันนี้แบบนี้ ลองเบิ่งครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ ถึงสถานที่แล้วนะครับพี่น้อง เบ็ดขวดผม บ่เห็นอันทำงานเลยไหมพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิกิน ไปเบิ่งนำกันเลยครับ อันใดทำงาน อันใดบ่ทำงาน อันหนึ่งลอยมาอีก ลมพัดมา หรือบ่กะอิหยังก็ปลาน้อยตอดเล่น ขวดผม ขวดใบบัว อ๋อ ไม่ติงเลย บ่ติงก็เก็บก่อนครับ คนมาหาอยู่หากินหลายช่วงนี้อยู่นี่ก็ได้ <coughs> สายบ่ตึง สายไม่ตึง บ่กิน เอ้า โอ้ แบบนี้บ่มีสิทธิ์ เบิดสิทธิ์กิน เบิดสิทธิ์ได้แหบ ใส่บุเบ็ดขวดผมลอยไปใส่บุ คือสิลอยไปไกลแต่วางไว้ซื่อนี่ พูนพี่น้องฮอดพุ่นละ ไปอยู่ริมพุ่นละ มีสิทธิ์ถือกด้วยนี่คันมันอยู่พี่น้อง มันบ่น่าจะลอยไป น้ำร่องน้ำจังสั่นได้ไหม เป็นไงครับแนบเนียนบ่ครับพี่น้อง เปิดขึ้นมาเป็นอันนี้เด้นี่นาน หลอนอยู่เว้ย <coughs> วันนี้คือมาเลิกแต่น้อบัดนะ แมงบ่ ต้องไปเก็บถอดกระเป๋าละ <coughs> โอ้มาตามร่องน้ำแล้วพี่น้อง ตอนคือมาไก่ครับแต่สนุก ขี่ไหม ลงเลิกซะด้วย หางเปียกแล้ว ติดอีกพี่น้อง ได้แล้ว ไก่เลียด อ้าวไก่นึงครับ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ ลงหมกเล็กอู้ฝุ่นมาตะฝุ่น นี่ ผลงานเป็นไดพี่น้อง หนึ่งตัว หนึ่งตัวแล้ว นี่ แนบเนียนว่าพี่น้องปิดขวดไป ป้องกันคนเห็น เบ็ดมันหายตัวครับพี่น้องจึงเลยได้เฮ็ดจังซี่ เบ็ดหาย ยามมาใส่ เอามาไว้ก่อนเด้อครับ เก็บขึ้นมาไว้ก่อน ยามนั้นจังสิ ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันติดบ่ เหลือ 3-4 คันหนึ่ง ใส่บ่เยอะ นี่ละคัน 3-4 คันนี่นี่ละ เคลื่อนที่อยู่ครับ แต่ว่าสิไปเอาจังใดล่ะบัด ยามลง โอ้โห สนมไหม ให้มุดลงไปเด้อ โอ้เสียดายบ่อยู่ ถือกินอยู่ครับ ถือฟันอยู่ จุกเลย ตัวนี้ก็ติด ฟันคักฟันแน่ อิหยังวะ เอาบ่อยู่ ลมอึบรถพี่น้อง เจ็บคิงเลย พี่น้องครับ เรียบร้อยสำหรับการใส่เบ็ดผม นี่ภูมิใจแต่อันนี้แหละนี่ <laughs> นั่นแหละ <laughs> โม่โม่ นี่พี่น้อง เป็นการบังเบ็ดไว้พร้อม เป็นการเลียนแบบธรรมชาติพร้อม เบ็ดขวดใบบัว พูดแล้วตั้งชื่อแล้วพร้อมครับ หนึ่งตัวแคนแคน เบ็ดกับบ่หลายเด้อครับพี่น้อง บ่หลายคัน แต่ว่ามันจวดอะนะ ได้ตัวหนึ่งนี่ก็โอเคแล้ว ดีจังใดที่พี่น้อง มันดึงขวดบ่ลงแล้วก็มันลากไปไกล บ่จมหายพร้อม แล้วก็บัวก็เบิ่งง่าย เพราะว่ามันสิเหี่ยวตามอันนี้ เรียบร้อยพี่น้องครับ สวัสดีครับกับวิถี Channel เดี๋ยวมันนำมาอยู่ ใส่หม่องบ่หกเท่าใดครับกะว่าสิใส่เอาปลาคนละปลามันสวบดี ปลาสวบจุบจับจุบจับแต่ว่าบ่กิน มื้อหน้ามาใส่น้ำสนมหกๆจั่งซี้ดอก ที่แรกตั้งใจไว้ใส่เป็นจั่งซี้แหละครับบัดทีนี้เปลี่ยนแผนใหม่ฝนมันตกว่านปลาสิกินดี ฝนลินๆแต่ส่ำนี้ก็โอเคครับ ทดลอง ประมาณ9ขวด ถล่มป่าบัว ป่าบัวก็มี แต่ผมก็บ่ได้ซุ่มใดเหยื่อบ่หลอนผมก็ใส่ไว้คือเก่าเด้อครับ นั่น ใส่แบบหักกอบัวแล้วก็หรือว่าก็ใส่น้ำก้านบัวเด้อครับ ประมาณส่ำนี้ล่ะ จังว่าขวดมันเหลือส่ำนี่ซุ่มใดบ่หลอน พี่น้องครับจังมาเบิ่งนำกันพุ่นน่ะเห็นบ่ปลาเอ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ